นี่ก็เป็นวันที่ สิบสอง ในการเดินเท้านะครับผมก็จะทำการเดินเท้าจากลานย่าโมไปยังมหาวิทยาลัยราชมงคลนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะเดินไปที่ต่างๆต่อไปนะครับผมขอบุญบารมีขององค์ย่าโมได้โปรดคุ้มครองตลอดการเดินเท้าครั้งนี้กับยังยอดสุรินทร์ปลอดภัยด้วยนะครับผมก็แม่ไก่นะครับผมได้ฝากเงินมาร่วมทำบุญตลอดการเดินเท้าในครั้งนี้นะผมก็เลยได้ทำการทำบุญนะครับถึงที่ลานย่าโมนะครับผมก็ขอให้ แม่ไก่นะครับผมมีสภาพร่างกายที่แข็งแรงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกหลานตลอดไปนะครับผม น้องโอเปิลฝากมาร่วมทำบุญตลอดการเดินเท้านะครับผมก็เลยได้ทำการมาทำบุญที่บริเวณลานย่าโมนะครับผมก็ขอให้บุญบารมีขององค์ย่าโมนะครับผมให้โปรดคุ้มครองให้น้องโอเปิลมีสภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผมทำรวยร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ครับผมอาจารย์ยานะครับผมได้ฝากเงินร่วมทำบุญตลอดการเดินเท้านะครับผมวันนี้ก็ได้มาทำบุญที่ลานย่าโมนะครับผมขอบุญบารมีของย่าโมนะครับผมท่านช่วยให้อาจารย์ยาครับผมมีชื่อเสียงโด่งดังมีสภาพร่างกายที่แข็งแรงตลอดไปนะร่ำรวยร่ำรวยนะครับผมวันนี้ก็ได้เดินเท้ามาถึงลานย่าโมนะครับผมก็เลยได้มาร่วมทำบุญที่บริเวณลานย่าโมนะครับผมเพื่อนำบุญต่างๆนะครับผมที่ทุกท่านที่ร่วมทำบุญตลอดทางนะครับผมมาร่วมทำบุญที่ลานย่าโมนะครับผมเพื่อให้ทุกท่านนะครับผมสำเร็จดังใจปรารถนา ตลอดกาลนะครับผมขณะนี้เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะครับผมก็จะเริ่มออกจะเดินทางจากลานย่าโมไปยังจุดต่างๆต่อไปนะครับผมบุญบารมีขององค์ย่าโมได้โปรดคุ้มครองตลอดการเดินทางด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ตรงศาลเจ้าพ่อไฟที่อยู่ตรงข้ามอนุสาวรีย์ย่าโมนะครับได้มากราบไหว้ขอพรท่านนะครับผมขอความเป็นสิริมงคลเกิดขึ้นกับข้าพเจ้าตลอดไปนะครับผม วันที่ สิบแปด มีนาคมนี้นะครับผมมีงานสถาปนานครราชสีมาครบ ห้าร้อยห้าสิบหก ปีนะครับผมท่านใดสะดวกก็สามารถมาร่วมงานที่นี่ได้นะครับผมที่อยู่ตรงบริเวณลานย่าโมนี้นะครับผมท่านใดสะดวกก็แวะมาได้นะครับ ตอนนี้เทศบาลโคราชนะครับผมมีจัดงานหุ่นต่างๆอยู่นะครับผมเนี่ยก็จะเป็นหุ่นที่ มีเอกลักษณ์นะครับผม ก็ท่านใด สะดวกก็แวะมา ครับผมที่ใกล้ๆลานย่าโมนะครับผมก็มีการจัดทำหุ่นที่เป็นหุ่นผ้านะครับผมสวยงามผมให้ท่านได้มาถ่ายรูปกันนะครับผมตรงบริเวณใกล้ๆลานย่าโมนะครับที่สะดวกมาได้นะครับครับผมตอนนี้ก็อยู่ตรงอนุสรณ์วีรชนคนโคราชนะครับผมก็เป็นอนุสรณ์ที่ให้เห็นถึงการต่อสู้ของชาวโคราชนะครับผมที่ได้ปกป้องบ้านเมืองไว้นะครับผมซึ่งเป็นถือว่าเป็นบุญคุณมากเลยผมพูดแล้ว เดินมาแล้วรู้สึกขนลุกแล้วนี่ โอ้โหเกิดอาการแล้วครับผมก็ ถือว่าเป็น ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับผมที่เป็นสถานที่ที่วีรชนคนโคราชได้ปกป้องบ้านเมืองไว้นะครับผม ตอนนี้อยู่ตรงลานย่าโมนะครับผมก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับผมให้ได้มา ถ่ายรูปกันสนุกสนานกันนะครับผมตอนนี้อยู่ตรงข้ามวัดพายัพนะครับผมที่อยู่ในตัวเมืองโคราชนะครับตอนนี้อยู่ตรงรอบคูเมืองโคราชนะครับผมที่เป็นตรงบริเวณ ไปลานย่าโมนะครับผมตอนนี้อยู่ตรง ที เค Square นะครับผมโคราชนะครับถนนชุมพลนะครับผมตอนนี้อยู่ตรงกำแพงเมือง ที่เป็น ลานย่าโมนะครับผม ต่อนะครับ ตอนนี้อยู่ตรงข้ามโรงเรียนเมืองนครราชสีมานะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตรงนี้ครับผม นี่จะเป็นประตูสู่ย่าโมนะครับผม ตอนนี้อยู่ตรงแมวศรีสวัสดิ์ที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองโคราชนะครับผมแล้วก็อยู่ตรงข้ามกับอาชีวะโคราชนะครับผมแล้วก็มีอนุบาลโคราชนะครับผมอยู่ตรงนั้นนะครับผมเดี๋ยวไปต่อนะครับ ตอนนี้อยู่ตรงแมวเงินนะครับผมที่อยู่ตรงอาร์ตแกลเลอรี่โคราชนะครับไปต่อกันนะครับผมตอนนี้อยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลเมืองโคราชนะครับไปต่อนะครับผม ตอนนี้อยู่ตรงโรงเรียนสุรนารีวิทยานะครับผมไปต่อนะครับ ตอนนี้อยู่ตรงป้ายโรงเรียนสุรนารีวิทยานะครับผมไปต่อกันนะครับตอนนี้อยู่ตรงป้ายไปสถานที่ต่างๆนะครับผมไปต่อนะครับ มีเส้นทางไปศาลหลักเมืองกับบุรีรัมย์นะครับผมตอนนี้อยู่ตรงศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่หลักช้างเผือกนะครับผม ตอนนี้อยู่ตรงศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่หลักช้างเผือกนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปกราบไหว้สักการะท่านนะครับ นะครับผม ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่หลักช้างเผือกนะครับ นี่นะครับผมศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่หลักช้างเผือกนะครับเดี๋ยวเข้าไปไหว้กราบสักการะท่านนะครับ ครับผมวันนี้ก็ได้ทำการเดินเท้ามาจนถึงที่ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่หลักช้างเผือกนะครับผมที่โคราชนะครับผมก็พอดีเมื่อกี้เดินผ่านไปแล้ว แล้วก็อยู่ๆมันมีอะไรดลใจให้เดินย้อนกลับมาครับผมแล้วก็ได้เข้ามากราบไหว้สักการะนะครับผมถึงแม้ว่า จะเรียนอยู่โคราชมาสามปีแต่ยังไม่เคยมาไหว้ที่นี่เลยสักครั้งแต่วันนี้ได้ทำภารกิจนะครับผมที่เดินเท้าจากกรุงเทพมาจนถึงโคราชแล้วก็จะเดินต่อไปนะครับผมยังจังหวัดสุรินทร์ก็ อยู่ก็มีอะไรโดนจิตโดนใจมาให้แวะมาที่นี่เลยได้ได้มาพบกับพี่ที่ดูแลศาลนะครับผมเดี๋ยวจะแนะนำนะผมว่าทำอะไรตรงไหนยังไงบ้างนะครับผมก็เวลาเราเข้ามานะผมก็ จะมาทำการ
ค่ะจุดแรกก็บูชาธูปเทียน
กับ บูชาธูปเทียนก่อนนะครับผม
ทองนะคะตรงนี้
ครับ
เสร็จแล้วก็ไปจุดเทียนตั้ง
เสร็จแล้วก็จุดธูปเทียนตั้งสองดอกนะครับผม
ค่ะแล้ว ค่ะแล้วก็จุดธูปมาตรงนี้
แล้วก็จุดธูป
ตั้งจิตอธิษฐานถึงท่านที่ทรง จิตณที่เสาหลักและศาลหลัก
อ่าครับผม
ช้างเผือกแห่งนี้
ครับตั้งจิตอธิษฐาน ที่หลักเสาช้างเผือกแห่งนี้นะครับผม
ใช่ใช่ค่ะ สิ่งที่เราต้องการความสำเร็จหรือปัญหาต่างๆที่เราติดค้างเราต้องการแก้ไข ให้ตั้งจิตขอท่าน
ครับ
ถ้าไม่ใช่เรื่องใหญ่โตจริงจะไม่ค่อยแนะนำให้บนบานศาลกล่าว
ครับ
ให้ขอพรจากท่านขอความสำเร็จ
ครับ ครับ
ขอตรงนี้เสร็จแล้วก็ปักธูปห้าดอกเข้าไปที่องค์พระพิฆเนศ
ครับ ครับเสร็จแล้วก็ปัก
ก็ไปท่องคาถาท่าน แล้วก็บอกท่านว่าพรที่เรามาขอวันนี้ขอให้ได้สำเร็จ
ครับ ครับเสร็จแล้วก็มาที่องค์พระพิฆเนศนะครับผมแล้วก็จุดธูปเก้าดอกแล้วก็ขอพร ขอความสำเร็จขอสิ่งที่เราต้องการกับ
หนู
องค์ท่านนะครับผม
เดี๋ยวเสร็จแล้วหนูมาจุดธูปนะ
เมื่อ เมื่อสำเร็จอย่างที่เราตั้งใจแล้วก็ต่อไปแล้วก็มาที่จุดอีกที่หนึ่งนะครับผมก็คือตรงนี้ก็จะเป็น
นี้เขาเรียกว่าเจ้าที่
เจ้าที่นะครับผม
เจ้าที่จีนตีจู้
เจ้าที่จีน
จ้า
เจ้าที่ติจีนสีจู้นะครับผม
ใช่ใช่ค่ะ
ก็จุดตรงนี้อีกสามดอกนะครับผมเพื่อขอสิ่งต่างๆที่
จีนใช่ ใช่ค่ะ ก็บอกท่านว่าพรที่ขอวันนี้ขอให้ได้สำเร็จ
ครับผมอ่า
ค่ะแล้วเราก็ออกมาด้านนอก
ครับ แล้วก็ออกมาข้างนอกต่อนะครับผม
ค่ะ
พอออกมาแล้ว
เราก็ตามเส้นทางก็คือมาปักประตูซ้ายขวาข้างละหนึ่งดอก
อ่าครับผมปักประตูซ้ายประตู ขวาข้างละหนึ่งดอกนะครับผมเสร็จแล้วปุ๊บก็
อ่าใช่ค่ะเราขึ้นไปพระภูมิหรือพระชัยมงคล
เอามาต่อที่
สามดอกค่ะ
พระภูมิและพระชัยมงคลนะครับผมแล้ว
บอกท่านพรที่เราขอวันนี้ขอให้ได้สำเร็จ
ครับผมมา
แล้วก็ปักสามดอก
อ่าครับผมขอพรกับท่านแล้วขอปักธูปสามดอกนะครับผม
ค่ะแล้วเราก็ขึ้นมาที่เทวดาฟ้าดิน
เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ เราก็มาที่ เทวดาฟ้าดินครับ
ค่ะ มีธงค่ะเทวดาฟ้าดินแล้วก็บอกท่านพรที่เราขอวันนี้ขอให้ได้สำเร็จเหมือนกัน
ตรงนี้นะผม อ่าครับผมขอพร
ปักสามดอก
ปักสามดอกนะผมขอพรฟ้าดินขอให้สำเร็จอย่างที่ตั้งใจนะครับผม
ค่ะแล้วเราก็มาที่ อ่า
เรามาที่องค์นี้นะผม
เป็นองค์ปู่พญานาคค่ะ
องค์ปู่พญา เดี๋ยวนะถ่ายไม่เห็น องค์ปู่พญานาคอนันต์
อ่าใช่ค่ะปู่อนันต์ค่ะตรงนี้จะใช้ธูปเก้าดอก
ตรงนี้ใช้ธูปเก้าดอกนะผม
เราขอความสำเร็จเรื่องทรัพย์สินเงินทอง
ขอความสำเร็จเรื่องทรัพย์สินเงินทองก็ขอที่
ขอขอจากท่านโดยใช้ธูปเก้าดอก
อ่า องค์พญานาคอนันต์ได้เลยนะครับผมได้ใช้ใช้ธูปเก้าดอกด้วยกันนะครับ ผมเมื่อเสร็จแล้วก็
เสร็จการปักธูปเสร็จเราก็เข้าไปปิดแผ่นทองหรือเติมน้ำมันตะเกียง
ครับผมเสร็จแล้วก็เราก็เข้ามาข้างในต่อนะครับผมเพื่อทำการ ที่จะทำการ
ปิดแผ่นทองที่เสา โดยแผ่นทองที่เตรียมให้จะให้ปิดที่เสานี่สามแผ่นให้ติดขึ้นข้างบน
ทำการ ปิดแผ่นทอง ปิดแผ่นทองที่เสาสามแผ่นนะครับผมก็คือให้ปิด
เป็นการติดขึ้น
จาก ปิดข้างล่างขึ้นไปข้างบน
เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า
อ่าจะเรื่องข้างหน้าต่อไปนะผม
แล้วก็มาติดแผ่นทองที่กะโหลกช้าง
แล้วก็มาปิดแผ่นทองที่กะโหลกช้างนะครับผม
แล้วก็มาที่องค์พระพิฆเนศ
แล้วก็มาที่องค์พระพิฆเนศอีกครั้งนะครับผม อ่าครับ
เสร็จแล้วสุดท้ายก็คือมา
อ่าครับผม
จับเสาขอพร
และสุดท้ายก็มา จับเสา
ก็ขอพรขอความสำเร็จต่างๆ
เพื่อขอพร
โดยการทำจิตให้นิ่งๆ เหมือนการทำสมาธิ
อ๋อ ครับ
โดยการจับที่เสา
ครับผม
แล้วก็บอกชื่อนามสกุลท่านขอความสำเร็จจิตเรานิ่งเราจะสัมผัสได้
ครับ อ๋อครับก็ขอพรขอความสำเร็จขอทุกสิ่งทุกอย่างก็จับที่เสานะผมแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานนะผมแล้วก็ปรารถนาสิ่งใดก็ขอกับท่านแล้วก็ก็จะได้ในสิ่งที่ต้องการนะครับผมนี่คือการทำพิธีที่แห่งนี้นะผมก็จะได้บุญบารมีได้เสริมบุญบารมีต่อไปให้กับคนที่ได้มาทำบุญที่นี่นะครับผม
การปักธูปที่นี่จะไม่ได้ถูกต้องตามวิถีของคนอื่นเป็นการเดินตามเส้นทางนะคะ
ครับครับ
เพราะถ้าธรรมเนียมจีนจริงๆก็คือจะต้องไปที่กงแต่ตรงนี้เป็นการผสมผสานไทยตามจีนก็เลยใช้วิธีเจ้าของศาลองค์รององค์ต่อไปมันก็ตามเส้นทาง
ครับ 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 อืมครับครับครับ
ในพิธีค่ะแต่จะมีการแย้งว่าต้องอย่างงู้นอย่างนี้ก่อนก็เลยอันนี้ตามตามที่นี่
อ๋อครับครับ ครับครับได้ครับก็ขอบคุณพี่อะไรนะครับผม
อ้นค่ะ
พี่อ้นนะครับผมพี่ขอบคุณพี่อ้นที่ได้ให้ข้อมูลแล้วก็แนะนำวิธีการทำบุญที่ถูกต้องนะครับผมก็ถือว่าโชคดีมากๆครับผมที่วันนี้ได้แวะเข้ามากราบไหว้ได้ได้พี่อ้นมาแนะนำวิธีการทำบุญที่ถูกต้องให้นะครับผมก็ขอขอบคุณพี่อ้นแล้วก็ขอขอบคุณศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่หลักช้างเผือกที่นี่ที่ดลบันดาลให้มาทำบุญที่นี่ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ ครับผมตอนนี้ก็อยู่ตรงประตูคนละแสนนะครับเดี๋ยวเราไปต่อนะครับผมตอนนี้อยู่ตรงหน้าโรงเรียนรวมมิตรวิทยานะครับผมครับผมตอนนี้ก็อยู่ตรงศาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับผม อยู่ตรงโคราชนี่นะครับผมก็เดี๋ยวเข้าไปทำบุญกราบไหว้สักการะท่านนะครับผม ตอนนี้อยู่ตรงองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมที่อยู่ตรงหลัง ด้านหน้าพระนารายณ์นะครับผมครับครับกราบไหว้สักการะท่านนะครับวันนี้ก็ได้มาทำการกราบไหว้สักการะสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับผมที่วัดพระนารายณ์มหาราชแห่งนี้นะครับเรียบร้อยแล้วครับผมขอบคุณบารมีของท่านคุ้มครองตลอดการเดินทาง ด้วยความปลอดภัยนะครับผมและได้ทำโครงการประชาชนพัฒนาประเทศไทยทำบุญใหญ่ทั่วประเทศสำเร็จรุ่งเรืองอย่างที่ข้าพเจ้าตั้งใจไว้นะครับผมผมอาจารย์ยานะผมได้ฝากร่วมทำบุญตลอดการเดินทางนะผมวันนี้ก็ได้มาทำบุญที่องค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่วัดพระนารายณ์มหาราชนะผมก็ขอให้อาจารย์ยานะผมร่ำรวยร่ำรวยนะครับผมแล้วก็มีชื่อเสียงดังๆตลอดไปนะครับผมครับผมแม่ไก่ได้ร่วมทำบุญตลอดการเดินทางนะผมก็ได้มาทำบุญที่องค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะผมที่วัดพระนารายณ์มหาราชนะผมก็ขอให้แม่ไก่สุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนยาวตลอดไปนะครับผมผมน้องโอเปิ้ลร่วมทำบุญตลอดการเดินทางนะผมก็วันนี้ได้มาทำบุญที่วัดสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะผมก็ได้ทำบุญกับสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะผมขอขอให้องค์ท่านคุ้มครองให้น้องโอเปิ้ลมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะผมแล้วก็ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับผม นี่นะครับองค์ท่านนะครับผม นี่ ผม ครับผมตอนนี้อยู่ตรงศาลหลักเมืองโคราชนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปไหว้สักการะขอบคุณของท่านนะครับผม ก็เวลาเข้ามานะผมก็ มาที่นะครับผม นี่นะครับก็เจอ ศาลหลักเมืองนะครับผม ก็สามารถ เข้ามา กราบสักการะไหว้ทำบุญ ขอพรกับองค์ศาลหลักเมืองได้นะครับผมวันนี้ก็ได้มาทำการไหว้พระหลักเมืองที่โคราชครับผม คุณบารมีท่านคุ้มครองตลอดการเดินทางไปนะครับผม ผมแม่ไก่นะผมได้ร่วมทำบุญตลอดการเดินทางนะผมวันนี้ก็ได้มาทำบุญที่ศาลหลักเมืองโคราชนะผมก็ขอขอบคุณนะผมที่แม่ไก่ได้มอบมานะผมร่วมทำบุญที่เมืองโคราชนะผมขอให้คุณแม่ไก่ของผมมีสุขภาพที่แข็งแรงอายุยืนยาวตลอดไปนะครับผม ครับผมน้องโอเปิลได้ร่วมทำบุญตลอดการเดินทางนะผมวันนี้ก็ได้มาทำบุญที่ศาลหลักเมืองนะผม นี่นะครับผมก็ขอบคุณนะผมศาลหลักเมืองโคราชนะผมก็ขอบุญบารมีของศาลหลักเมืองโคราชนะผมช่วยคุ้มครองให้น้องโอเปิลนะผมมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอายุยืนยาวตลอดไปนะครับผมครับผมวันนี้ก็ได้มาทำบุญที่ศาลหลักเมืองโคราชนะครับผมก็ขอบุญบารมีของศาลหลักเมืองโคราชนะผมได้คุ้มครองตลอดการเดินทางครับผมรวมถึงทุกความปลอดภัยนะครับผมแล้วก็ขอให้ได้ทำโครงการอย่างที่ตั้งใจไว้สำเร็จด้วยอย่างที่ตั้งใจไว้นะครับผมครับผมอาจารย์ยานะผมได้ร่วมทำบุญตลอดการเดินทางนะครับผมวันนี้ก็ได้มาทำบุญที่ศาลหลักเมืองโคราชนะครับผมก็ขอบุญบารมีของศาลหลักเมืองโคราชนะครับผมช่วยให้อาจารย์ยานะครับผมร่ำรวยร่ำรวยนะผมมีชื่อเสียงดังตลอดไปนะครับผม ผมก็ได้มาทำการไหว้สักการะที่เจ้าที่ศาลหลักเมือง โคราชนะครับผมก็ขอบุญบารมีของท่านคุ้มครองตลอดการเดินทางตลอดไปนะครับ ครับผมก็ได้มาทำบุญนะครับผมที่พระประธานที่วัดพระนารายณ์มหาราชนะครับผมก็ได้ร่วมทำบุญตลอดการเดินทางนะครับผมขอบุญบารมีของท่านคุ้มครองตลอดการเดินทางด้วยนะครับผมครับผมตอนนี้ก็ได้มาทำการกราบไหว้สักการะพระประธานที่วัดพระนารายณ์มหาราชนะครับผมก็ขอบุญบารมีของท่านได้โปรดคุ้มครองตลอดการเดินทางกลับไปยังจังหวัดสุรินทร์ด้วยความปลอดภัยและได้ทำภารกิจใหญ่โครงการประชาชนพัฒนาประเทศไทยทำใหญ่ทั่วประเทศสำเร็จรุ่งเรืองด้วยนะครับผมครับผมตอนนี้อยู่ตรงองค์ย่าโมที่วัดพระนารายณ์มหาราชนะครับผมก็จะอยู่ตรงข้ามกับพระอุโบสถนะครับผมที่สวยงามนะผมที่มีพระประธานนะผมที่ ยิ่งใหญ่นะผมได้ให้มากราบไหว้สักการะนะผมก็ขอบุญบารมีของย่าโมและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะผมได้ให้ข้าพเจ้าได้ทำโครงการสำเร็จรุ่งเรืองนะครับผมและก็เดินทางกลับไปยังจังหวัดสุรินทร์ด้วยความปลอดภัยนะครับ ผมตอนนี้ก็อยู่ตรงข้างวัดสามัคคีนะครับผมที่อยู่ตรงแยกประตูชุมพลนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับผมครับผมตอนนี้เราก็อยู่ตรงแยกที่จะไปทางเทคโนแล้วก็อา ราชภัฏแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับถนนเฉลิมพระเกียรติถนนสุรนารายณ์ตรงไปที่เทคโนนะครับไปต่อนะครับ แขวงทางหลวงหมวดที่หนึ่งนะครับผมตอนนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามราชภัฏโคราชนะครับผมจะไปต่อนะครับผมตรงนี้ก็เป็นซอยหอเก่าที่เคยมาพักศึกษาตอนเรียนอยู่นะครับผมเดี๋ยวไปต่อนะครับตอนนี้เราก็อยู่ทางเข้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะครับผมหรือเทคโนโคราชเก่านะครับผมที่ผมเคยเรียนอยู่ครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ประตูนี้นะครับผมก็ถือว่าได้เป็นการสำนึกถึงความหลังนะครับผมที่ได้กลับมาเยือนอีกครั้งนะครับผมที่นี่นะครับผมก็จะเห็นว่า มี หลายอย่างนะครับผมที่ มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับผม มีอาคารเรียนนักเรียนครับผม ครับผม ผมนี่คืออาคารเรียนที่เคยศึกษาเล่าเรียนเมื่อสมัยปี สี่สอง สี่สาม นะผมที่นี่นะครับผมก็ได้มาทำการศึกษาเล่าเรียนที่นี่นะผมเป็นรุ่นที่ สี่สิบสอง สี่สิบสาม นะครับผมก็ได้มากราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่มหาลัยแห่งนี้แล้วนะครับผม นี่อยู่ใกล้ๆนะครับตรงข้ามกับอาคารเรียนนะผมที่เคยทำการเรียนนะครับผมนะครับผม มหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะครับผมครับผมตอนนี้ก็ได้มาถึงแผนกก่อสร้างที่ผมเคยเรียนอยู่ที่รุ่น สี่สิบสอง นะครับผมที่นี่นะครับผมก็เป็นความดีใจมากๆนะครับผมที่ได้กลับมาเยี่ยมเยียนที่แผนกอีกครั้งนะครับผมก็ดีใจที่ได้เห็นป้ายแผนกยังอยู่นะครับผมก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆนะครับผมที่ที่แห่งนี้ที่ได้ศึกษาเล่าเรียนและได้วิชาความรู้นะครับผมไปต่อยอดในการทำอาชีพนะครับผมก็ถือว่าเป็นบุญบารมีที่ได้มาร่ำเรียนที่นี่แล้วก็ได้กลับมาที่นี่อีกครั้งนะครับผม ก็รู้สึกปลื้มปิตินะครับผมนี่ ถึงแม้ไม่ได้มานานก็รู้สึกเหมือน จะร้องไห้เหมือนกันนะครับเนี่ยก็ เดี๋ยวเรา เข้าไปดูอาคารนะครับผม อาคารที่เราเคย ร่ำเรียนกันมานะครับผม ก็ถึงแม้จะอาคารจะ ทรุดโทรมไปแล้วนะครับผม ในอาคารสิบนะครับผม ถึงแม้จะทรุดโทรมไปตามกาลเวลาก็ถือว่าเป็นความทรงจำที่ดีนะครับผมแล้วก็เป็นอาคารเราเรียนเรา ที่เราเคยเรียนนะครับผมแล้วก็มีนี่ครับผม ห้องปฏิบัติงานก่อสร้างนะครับผม ที่พวกเราเคย ทำการร่ำเรียนมานะครับผม นี่นะครับ ก็ ถือว่าดีใจนะผมที่ ได้กลับมาเยี่ยมเยียนแผนกอีกครั้งนะครับผม ก็รู้สึก ปลื้มปิตินะครับผมรู้สึก มันยังไงบอกไม่ถูกอ่ะมัน เออ เนี่ยถึงแม้จะไม่ได้มานานนะผมแต่รู้สึก มันยังมีความหลังอยู่อะ ก็รู้สึกดีใจนะผมที่ได้กลับมาอีกครั้งถึงแม้ว่า แผนกของเราจะไม่ได้ อยู่แล้วก็ตามนะผมแต่แต่ก็ว่า ก็ยังรู้สึกคิดถึง น้องพี่นะผมคิดถึงทุกๆคน ที่เคย ทำเรียนมาด้วยกันนะครับผม ก็รู้สึกดีใจ นะผมรู้สึกว่าที่ได้มีโอกาสกลับ มา ที่แผนกอีกครั้งนะครับผมครับผมตรงนี้ก็เป็นศูนย์อาหารที่พวกเราเคยมากินข้าวกันนะผมสมัยเรียนอยู่นะผม ตอนนี้เหมือนจะ ปลี่ยนแปลงไปพอสมควรเลย นี่นะครับผมก็เป็นอาหารที่เคยมาทำกัน แต่รู้สึกว่าตอนสมัยนี้ มันเงียบเลยเนี่ย อันนี้เงียบเลยครับผม ครับผมตรงนี้ก็เป็นจุดศูนย์กลางที่เป็น เสาธงแล้วก็เป็นลานต่างๆที่ทำกิจกรรมกันนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตึกอาคารเรียนที่เคยศึกษาเรียนนะครับผมเดี๋ยวเราไปยังจุดอื่นต่อไปนะครับ ผมตอนนี้ก็ข้ามสะพานมาตรงจุดที่เป็น ชมรมอาสาเทคโนโคราชนะครับผมเมื่อสมัยเรียนอยู่นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้เก่าแก่ที่อยู่นะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นอาคารเดิมนะครับผม นี่มี ที่มาต้อนรับด้วย <laughs> เห็นไหมครับ เห็นไหมเอ่ยนี่ <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้อย่างตัวไปเลยอย่างเร็วอย่างเร็วอย่างเร็วเลยครับผมเดี๋ยว เราเข้าไปดูว่าตรงนี้เป็นอะไรยังไงบ้างนะครับผมเพราะว่า ไม่ได้มานานแล้วครับผมแล้วก็รู้สึกมีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรนะครับผม ตรงนี้เนี่ยแต่เดิมเนี่ยจะเป็น ชมรม เทคโนนะครับชมรม อาสานะครับผม ตอนนี้ก็เข้าไม่ได้นะครับผมรู้สึกว่าจะเป็น ศูนย์บริหารฟิตเนสไปแล้วนะครับผมไม่ใช่ชมรมไปแล้วนะครับผม ก็น่าจะย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วนะครับผมไม่ได้มานานแล้วนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราหาจุดอยู่นะครับผมว่า ผ่านนี้นะผม ผมตอนนี้เกิดอาการบาดเจ็บนะครับผมเหมือนจะมีต่อต่อยอยู่ตรงอาคารครุสัมมนาคารนะครับผม เดี๋ยวไปทำการรักษาก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่อาคารครุสัมมนาคารนะครับผมพอดีไม่รู้ว่าโดนอะไรต่อยนะครับผมเป็นตัวสีดำวิ่งออกมาแล้วมันมืดมากนะผมต่อยที่นิ้วสองนิ้วผมเดี๋ยวไปหาหมอรักษาก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปต่อนะครับ ครับผมตอนนี้ก็อยู่ตรงอาคารครุสัมมนาคารนะครับผมที่เป็นอาคารเก่าที่พวกเราได้เคยมาทำกิจกรรมกันต่างๆมากมายนะครับผมอาคารแห่งนี้ก็เป็นความทรงจำดีๆให้กับพวกเรานะครับผมเดี๋ยวเราไปต่อที่อื่นนะครับผมตรงนี้ก็เป็นครุสัมมนาคารนะครับผมเป็นลานกิจกรรมที่ให้พวกเราได้มาทำกิจกรรมดีๆร่วมกันนะครับผมตั้งแต่หน่วยก่อสร้างและก็ชมรมอาสาเทคโนโคราชนะครับผมก็จะเป็นอาคารที่ไม่มีเสาเลยครับผมเป็นอาคารที่เก่าแก่มากๆนะครับผมแล้วก็ให้ทุกคนได้มาทำกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับผมก็เราเข้ามาลึกถึงความหลังมากๆนะครับผมตรงนี้นะครับผม ก็ เป็นอะไรที่ นึกถึงความหลังมากๆนะครับ ครับผมอยู่ตรงสมาคมศิษย์เก่าเทคโนโคราชนะครับไปต่อนะครับ ผมตอนนี้เราก็อยู่ตรงหน้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะครับผมก็เป็นเทคโนโคราชเก่านะครับผมที่เคยศึกษาเล่าเรียนนะครับผมนี่เป็นป้ายของสถาบันนะครับก็สามารถก็ได้หลายทางนะครับผมนี่ก็เป็นทางหนึ่งที่เป็นป้ายหลักใหญ่นะครับผมก็เราสามารถเข้าไปเที่ยวชมกันได้นะครับผมอย่างนี้นะครับ ครับผมตอนนี้ก็อยู่ตรงข้ามราชภัฏ โคราชนะครับผมไปต่อนะครับกิโลเมตรที่สองลองใจไปต่อหรือพอแค่นี้แต่จิตใจอยู่ที่บ้านแล้วยังไงก็ไปต่อแน่นอนครับผม ตรงนี้จะเป็นแยกประตูน้ำนะผมที่ไปทางเทคโนโคราชและราชภัฏครับผมเดี๋ยวเราไปต่อนะครับนี่อยู่ตรงวัดพลับนะครับไปต่อนะครับนี่คือทางเข้าวัดพลับนะครับ ไปต่อนะครับครับผมตอนนี้อยู่หน้าทางเข้าวัดสารลอยนะครับผม ข้างในนะครับเดี๋ยวผมไปต่อนะครับผมตรงชุมชนเท้าสุราษฎร์ซอยสามนะครับไปต่อนะครับกมสามตามต่อไปนะครับผมเดี๋ยวไปถึงที่หมายแน่นอนนะครับเจ้าพ่อเสือนะครับผมสามร้อยเมตรมาอีกหนึ่งประตูแล้วนะครับผมจะไปต่อนะครับ คนศาลเจ้าพ่อเสือนะครับผมไปต่อนะครับ เรากำลังจะเดินข้ามทางรถไฟไปนะครับผม เพื่อที่จะ ข้ามไปฝั่งโน้นนะครับผมซึ่งข้างบนจะเป็นทาง รถยนต์วิ่งข้ามไปนะครับผมผม ไม่สามารถเดินข้ามไปทางได้หรือ เดินข้ามรถทางรถไฟตรงเส้นทางชีวิตของนักเดินทาง ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ <laughs> เราก็จะไป ยังจุดที่ ลำบากกว่านั่งรถแล้วกันนะครับผม แต่ก็เป็นความ ท้าทายให้เราได้ เผชิญกับชีวิตนะครับผม และให้เราได้รู้กับวิธีการแก้ปัญหาต่างๆ ว่าถ้าเราเจอปัญหาต่างๆเนี่ยเราจะ แก้ปัญหา ที่เจอยังไงบ้างครับผมซึ่งก็ ผ่านมาก็เจอหลายปัญหานะครับผมแล้วก็ เรียนรู้แล้วก็แก้กันไปนะครับผม ซึ่งก็สามารถผ่านพ้นมาได้ครับตอนนี้ก็ถึงโคราชแล้วผมครึ่งทางแล้วผม ก็เหลืออีกครึ่งทางที่จะไปถึงสุรินทร์นะครับผมเดี๋ยวติดตามต่อไปนะครับว่าจะไปถึงตอน วันไหนนะครับผม มีน้องหมาหลายๆตัวนะครับผมให้การต้อนรับระหว่างทางไปต่อนะครับผมห้าโมงครึ่งถึงบ้านหัวทะเลอยู่ครับผมไปต่อนะครับนี่อยู่จุดเขตรอยต่อโคราชกับหัวทะเลนะครับผมไปต่อนะครับตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับผมสุรินทร์หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดกิโลนะครับผมแล้วก็บุรีรัมย์หนึ่งร้อยสิบห้ากิโลนะครับผมไปต่อนะครับวันนี้ไปถึงสุรินทร์กี่โมงเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ <laughs> อำเภอโชคชัยยี่สิบเจ็ดกิโล อำเภอเฉลิมพระเกียรติสิบแปดกิโล เราน่าจะไปทางอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับผมไปต่อนะครับหอศิลป์และก็ท่าอากาศยานโคราชไปทางนี้นะครับไปต่อนะครับ บุรีรัมย์อำเภอเฉลิมพระเกียรติเลี้ยวซ้ายโชคชัยตรงไปเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับผมไปต่อนะครับตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะครับผมไปต่อนะครับผมสิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะครับผมเราอยู่ตรงแยกหัวทะเลนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะไปเส้นสองสองหกก็จะไปนะครับผมแล้วก็ตรงนู้นก็จะไปเส้นที่จะไปโชคชัยนะครับผมแต่เราจะไปทางเส้นสองสองเส้นนี้นะครับ เราจะไปกันบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับผมเราจะไปกันต่อนะครับผมถึงแม้จะเย็นแล้วเราก็ต้องเดินต่อไปนะครับผมจุดหมายของเรายังมุ่งมั่นต่อไปนะครับผมกิโลเมตรที่หนึ่งเส้นสองสองหกชีวิตสามารถนับหนึ่งได้ใหม่เสมอขอให้มีกำลังใจสู้ต่อไปถึงจุดหมายอย่างแน่นอนเย้ นี่เราอยู่หน้าทางเข้าวัดดอนขวางนะครับผมเดี๋ยวไปต่อนะครับ ทางเข้าอีกทางของวัดดอนขวางนะครับผมไปต่อนะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเก้านาทีอยู่ที่โรงเรียนปิยศึกษามัธยมวัดดอนขวางนะครับผมเดี๋ยวไปต่อนะครับ <laughs> อยู่ที่จุดบริการตำรวจหัวทะเลนะครับผมต่อนะครับนี่อยู่ตรงโรงเรียนบ้านดอนขวางนะครับไปต่อนะครับผม นี่อยู่หน้าทางเข้าบ้านทุ่งทะเลร่วมใจนะครับผมไปต่อนะครับ กิโลเมตรที่สองอยากจะทำอะไรให้ลองทำเลยนะครับผมไม่ต้องรอให้พร้อมนะครับผมได้เต็มที่เลยนะครับ ที่เวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ นนะครับผมอยู่ตรงตลาดแม่กรดอนขวางนะครับผมไปต่อนะครับจะไม่ถึงจุดหมายนะครับผม ตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับผมอยู่ตรงศูนย์การเรียนรู้นครราชสีมานะครับผมยังไม่ถึงเป้าหมายนะผมที่เราจะไปนะผมแต่ว่าก็เจ็บขาด้วยนะผมพอดีได้ที่ ที่ชื่อว่า
ใครพี่โอม
ชื่อพี่โอมนะผมกู้ภัยหกสามหนึ่งนะผมก็จะอาสาไปส่งตรงจุดนัดหมายที่ผมนัดที่ณไว้นะผมพอดีว่าก็ถือว่าอินหน่อยหนึ่งอีกนิดนึงครับผมแต่ว่าผมเจ็บขามาพอสมควรแล้วก็เลยเดี๋ยวขออาสาที่ไปนะผมเดี๋ยวเขาพี่โอมจะไปส่งยังจุดหมายนะผมก็ขอบคุณมากครับผมที่อย่างน้อยได้ช่วยเหลือกันนะครั้งนี้นะผมเพราะว่า มันก็จะมืดค่ำแล้วนะครับผมอย่างน้อยก็ได้เดินทางต่อไปนะผมก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมาเริ่มต้นจุดนี้ใหม่อีกครั้งนะผมก็ ขอบคุณพี่โอมที่จะไปส่งนะครับผมครับ ไปกับพี่โอมนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆครับผมเพราะว่า ตอนแรกจะฝืนเดินมาแหละอีก สองจุดห้า กิโลแต่ว่าเจ็บขากำเริบอยากออกไปเดิน ยี่สิบกว่ากิโลนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าน้ำหนักเหลือเท่าไหร่นะครับ โอ้โหจาก หกสิบเอ็ดจุดสองศูนย์ ตอนนี้เหลืออยู่ หกสิบ จุดศูนย์ห้า
หกสิบเอ็ดจุดสองศูนย์
หายไปหนึ่งกิโลกับอีกสิบห้าขีด <laughs> นี่คือประโยชน์ของการเดินนะครับผม
อืม